Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เงื่อนไขอื้อ ศาลอยุธยาอนุญาตให้ประกันตัวไมค์ แกนนำม็อบคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แฟนคลับม็อบได้เฮ ศาลอยุธยาอนุญาตให้ประกันตัวไมค์ ภาณุพงศ์ คดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่วางเงื่อนไขเพียบ ห้ามทำกิจกรรมกระทบต่อสถาบัน หรือออกจากบ้านหลัง สิบแปดนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา และชุมนุมก่อความวุ่นวาย ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นัดไต่สวนคำร้องขอประกัน นายภานุพงศ์จาดนอกหรือไมค์ แกนนำกลุ่มม็อบราษฎร ในคดีหมายเลขดำ ออ่าง หกเจ็ดหนึ่งทับสองห้าหกสี่ ที่พนักงานอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นโจทยื่นฟ้อง นายภริศชิวารักษ์ หรือเพนกวิน กับพวกรวมสามคน คดี หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีชุมนุมอยุธยาจะไม่ทนอีกต่อไป โดยศาลไต่สวนคำขอประกันตัวผ่านคอนเฟอเรนซ์ หลังไต่สวนแล้วอนุญาตให้ประกันตัว พิเคราะห์แล้วเห็นว่าปัจจุบันจำเลยที่สองอยู่ระหว่างการศึกษาและต้องช่วยมารดาหาเลี้ยงครอบครัว เมื่อให้สัญญาว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วจะไม่กระทำการใดๆให้เสื่อมเสียต่อสถาบันหรือก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองอีกรวมทั้งยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆที่ศาลกำหนดโดยเคร่งครัดตามรายละเอียดที่ระบุในคำร้องประกอบคำร้องขอปล่อยชั่วคราวฉบับลงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า ประกอบกับในชั้นนี้ไม่มีพฤติการว่าจำเลยที่สองจะหลบหนีคดีจึงเห็นควรอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาได้โดยกำหนดเงื่อนไขห้ามทำกิจกรรมหรือกระทำการใดอันอาจกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสถาบันศาลในทุกด้านหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง ห้ามจำเลยที่สองออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้น เว้นแต่เพื่อการรักษาพยาบาลหรือมีเหตุจำเป็นอื่นโดยได้รับอนุญาตจากศาลและห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นและผู้ร้องทำสัญญาประกันโดยไม่ต้องวางหลักประกันหากผิดสัญญาปรับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ